สวัสดีครับนานะครับวันนี้ผมก็น้าโรจน์นะฮะอยู่ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับประชาอุทิศเจ็ดสิบหกทุ่งครุกรุงเทพ ตอนนี้ก็อ่าในกลุ่มนะครับ เฟซบุ๊ก บางกลุ่มนะฮะหรือหลายๆกลุ่มเนี่ย เริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเกี่ยวกับเรื่อง การ ส่งรอกมาซ่อมนะฮะหรือส่งรอกมาล้างแล้วโดนยำ ครับโดนยำครับคุณผู้ชมนะฮะบางร้านก็อ่า ออกมาให้การโต้ตอบนะฮะว่าเออไม่ได้ทำไม่ได้ยำไม่ได้อะไรอย่างนี้นะแต่ ทีนี้ไปอ่านเจอมาครับ มันมีร้านหนึ่งเขาบอกเจ้าของร้านตัวอ้วนๆเออเราก็ไปดูกระจกตั้งนานเอ๊ะกูอ้วนหรือเปล่าวะ ทีแรกก็จะไม่ยอมรับนะฮะไปไปมาถามลูกน้องแล้วตกลงกูอ้วนใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ นะฮะก็น่าจะเป็นกูนี่แหละอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ จะมาคุยกันในเรื่องราวของการยำรอกครับคุณผู้ชม นี่ไม่ใช่การออกมาปฏิเสธ แต่นี่เป็นการสอนครับ จะได้รู้กันไปเลยนะฮะสำหรับท่านที่คิดจะยำรอกจะทำกันยังไงมาเริ่มต้นด้วยการหารอกเก่าๆนะครับ ที่มันปลดระวางไปแล้วนะฮะหรือว่ามันมีอะไรแล้วนะฮะ เอามาสักประมาณหนึ่งนะ ที่มองไปแล้วมันจะเหมือนส้มตำปูป่ะวะ นี่ฮะเป็นพวกรอกนะฮะนี่ฮะต่างๆนานาที่ร้านมีอะไรเก็บอยู่ บ้างไม่มากก็น้อยนะฮะ บางอันก็เป็นตัวมาเสียแล้วก็ไม่ซ่อมลูกค้าซื้อใหม่ไปอะไรมา เนี่ยฮะ เอาสักประมาณนี้ก่อน นะ ก็จะเป็นอะไรรอกนะฮะ อ่า ทีนี้เขาทำกันยังไง ไอการยำรอกเนี่ยเอานี่มาใส่นี่ได้ไหม นี่ได้ไหมหรือว่าอันนี้ไปอยู่ตรงนี้ได้ไหม มันทำไม่ได้หรอกครับคุณผู้ชมเพราะอะไร คนละรุ่นกันแต่คนนี้ แม่งนาโรดจะ จับมันมาใส่ให้หมดเลยนะ ให้หมดเลยไหลหมดเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมายำกัน มันจะไม่อร่อยเลยถ้าขาดเครื่องปรุงพวกนี้ นะมีอะไรบ้างวะช่างภาพ กูก็เพิ่งจะเคยยำ เขาบอกให้ใส่พริกลงไปก่อนครับคุณผู้ชมตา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 มแบบนี้นะ ไม่มีผู้ช่วยเลยอ่ะ จะยำคนเดียวเหรอ อ่ะตามสมมติว่าตามตามแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ แล้วพอปิ้งออกมาเสร็จแล้วการคว่ำลงไปแรก อ่ามะนาว นี่ ใช้ความรวดเร็วเขาบอกว่า หั่นมะนาวเนี่ยนะต้องกั้นหายใจเลยนะไม่งั้นไม่เปรี้ยวครับคุณผู้ชม แล้วถ้าใครรับมีดมีดไม่คมเขาบอกกลัวเมีย บีบลงไป โอ้โหนะครับน่ากินมากคุณผู้ชม นะฮะ นะ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เปรี้ยวเดี๋ยวไม่เปรี้ยว เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โหนะ ลูกดึงมาไหม น่าจะพอนะ แล้วก็นี่ครับเขาบอกว่า <coughs> หั่นหอมแล้วเดี๋ยวจะแสบตา ให้รีบหั่น นะเดี๋ยวแสบตา ทิ้งไปนี่โอ้โหนี่ต้นทำงานอยู่ใช่ไหมเนี่ย นะครับผมขอปอกปอกปอกพวกนี้ออกก่อนนะ
เหมือนจะเน่านะ
ทุกคนดูนะฮะเดี๋ยวยำกันไม่ถูกนะฮะ น้าโรจน์ไม่เคยสอนสูตรยำลอกกับใครเลยอันนี้ใส่ให้พอผมไม่ค่อยชอบเห็นหอมขาวเท่าไหร่ก็เรียกหอมเลยนะ หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
อ่า อันนี้ก็
ตั้งโอ
โอ้โหหนังยางนี่ตัวอร่อยเลยคุณผู้ชม นี่ฮะ ตัวอร่อยเลยเคยไปซื้อตลาดนั้นมาได้วันนั้นหลุดเข้าปากไป เอออร่อยจริงนะนะนี่ใส่ไปนี่นะ นะฮะลากเลิกใส่ลงไปด้วยนะฮะเอามือหักเลยใส่ไว้อย่างนี้ครับ อ่ะ มีอะไรบ้าง โอ้โหดูนี่ก่อน
มะเขือเทศ
มีมะเขือเทศด้วย โอ้โหนี่ใช้ได้เลยดิ ร้านเราอยู่ใกล้ตลาดใช่ไหมครับ นี่ยังไง อันนี้ใส่ไปอันนี้ใส่ไป มะเขือเทศก็หั่นแบบนี้ครับ ทำนานมากนะฮะโอ้ย ฮะ เขาบอกว่ากินแล้วผิวพรรณดีครับคุณผู้ชม ใส่มันลงไป ใส่มันลงไป
น้ำปลา
ที่เหลือ ฮึบ ขาดไม่ได้เลย อย่าไปกินน้ำตาลนะอย่าไปกินอย่าไปใส่น้ำตาลอย่าไปใส่ผงชูรส เดี๋ยวน้ำตาลขึ้น เอาแค่พอเค็มๆตุนๆพอใส่ลงไป นี่ครับปึ๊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 บนะฮะ แต่ก็อย่าไปกินเค็มมากนะเดี๋ยวเป็นโรคไต อ่าแล้วก็คนแบบนี้เคยเห็นร้านยำคนไหม ที่ออกออกรายการออก TikTok ออก YouTube นะคนเงี้ยน่ากินไหม น่ากินไหมโอ้ยน้ำลายไหลอ่ะน้ำลายไหลเก็บน้ำลายเลย นี่ฮะ โอ้โหนี่ฮะ ไม่อยากจะคุยเลยจริงวะ
อืม เค็ม
อย่าล้างรอบกูด้วยอ่ะ นี่ฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ยำลอกร้านน้าโรจน์ ยำจริงๆนะฮะไม่ต้องตอบ ยำจริงๆอร่อยด้วย นะอยากกินมาที่ร้าน นะครับ